มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มคู่กรณียืนยันเดินหน้าฟ้องเบียร์หลังถูกแขวนในโซเชียล หลังจากเบียร์เดอะวอยซ์เจอดราม่าหนักติดๆกันจนเจ้าตัวตัดสินใจพักโซเชียลไปพักใหญ่ แต่เมื่อกลับมาก็เจอดราม่าหนักอีกครั้งนะคะ เมื่อนักร้องสาวนำรูป หนุ่มท็อปแฟนตัวยงที่ถ่ายคู่กับแฟนไปแขวนพร้อมตอบคอมเมนต์ของหนุ่มท็อปแฟนรายดังกล่าว ไปเยสกันเองนะคะ ซึ่งนำมาสู่ประเด็นหนุ่มคู่กรณีรายดังกล่าวจ่อฟ้องนั่นเองค่ะ ล่าสุดนะคะ หนุ่มรายดังกล่าวให้สัมภาษณ์มติชนออนไลน์ระบุว่ายังคงเดินหน้าฟ้องร้อง โดยขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการพูดคุยกับทนาย ส่วนรูปคดีการฟ้องว่าจะเข้าข่ายอะไรบ้างนั้นอยู่ระหว่างการคุยกับทนายเช่นกัน ที่ตนตัดสินใจฟ้องเพราะว่าบุคคลที่ 3 ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเลยถูกพาดพิงเสียหาย มีการเอารูปหน้ามาแปะโดยไม่ได้มีการยินยอมก่อน โดยนำมาแปะในเพจที่มีคนติดตามมากกว่า 2 ล้านคน อันนี้ไม่โอเค ซึ่งเรื่องท็อปแฟนตัวยงนั้นชี้แจงว่าตนมีการไลค์รูปของเพจของเบียร์เดอะวอยซ์มาตลอด โดยคอมเมนต์บ้าง ถ้าตนไม่ชอบคุณเบียร์จริงๆ คงที่จะกดบล็อกไปตั้งแต่เรื่องอดีตข่าวก่อนของคุณเบียร์แล้ว แต่ยังเป็นแฟนคลับอยู่คอย support เมื่อถามว่าจะฝากอะไรถึงเบียร์เจ้าตัวตอบว่าฝากถึงคุณเบียร์ การที่มีคนมากดหัวใจคอมเมนต์ไม่ได้หมายว่าเขาจะจีบหรือว่าคิดอะไรที่ไม่ดี บางทีการทำอะไรพวกนี้เขาชื่นชม หรืออยากจะโต้ตอบกลับศิลปินที่เขาชอบเฉยๆ อะไรที่รู้สึกกำกวมจริงๆ ก่อนที่จะคอมเมนต์โต้ตอบ ถามกันก่อนก็ได้นะครับว่าจะสื่ออะไร ถ้ารู้สึกไม่สบายใจจริงๆ ก็บล็อกกันไปเลย อย่าทำอะไรตามอารมณ์ตัวเองแบบนั้น มันจะเกิดเรื่องแบบนี้อีกครับ และสุดท้ายแฟนคลับของคุณจะไม่กล้ายุ่งกับคุณในที่สุดนะครับ หนุ่มคู่กรณีกล่าว อย่างไรก็ตามนะคะ โพสต์ต้นปัญหาล่าสุดทางเบียร์ได้ลบออกจากเพจแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ